สบายดีเด้อ สบายดีทุกคนเนาะ สบายดี สวัสดีจ้า สบายดีพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทย สบายดีพี่น้องต่างประเทศเนาะ มาพี่น้อง กลับมาเข้าโหมดปกติคือเก่าพี่น้อง มาเฮ็ดงานคือเก่าเนาะ หลังจากที่ห่างหายกันไปโดนไปนานแสนโดนแสนนานพี่น้อง สาวหล้าก็บ่ได้ไปทางใดดอกพี่น้อง ก็อยู่ในใจทุกคนหั้นแหละเนาะ ที่ทุกคนคิดฮอดคิดถึงหั้นแหละ มาเด้อพี่น้อง มาเด้อ คลิปนี้สิมาเฮ็ดหมูแดดเดียวให้เบิ่งพี่น้อง สิมาทำหมูแดดเดียวหรือว่ามาทำงานเนาะ มาเฮ็ดงานพี่น้อง เฮ็ดงานหรือว่าทำงาน เฮ็ดหมูแดดเดียวค่ะ ที่หลังจากที่บ่ได้ลงคลิปหลายหลายมื้อหลายวันแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เกือบจะเข้าเป็นเดือนพู้นแหละพี่น้อง สาวหล้าก็บ่ได้ลงคลิปเนาะ ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้สาวหล้าแหน่เด้อทุกคนเด้อ อย่าฟ้าวหนีปากันไปทางใดเด้อพ่อแม่พี่น้อง มาช่วยเป็นกำลังใจให้สาวหล้าแหน่เด้อจ้า มาเฮ็ดงานคือเก่าพี่น้อง เป็นจั่งใด สบายดีเด้อ ปีใหม่สงกรานต์เนาะ หลังจากที่เตรียมพร้อมกันไปเล่นสงกรานต์มาแล้วพี่น้อง เป็นจั่งใด สบายดีบ่ ม่วนอยู่บ่จ้า สาวหล้ากะจนบ่มีเวลาพี่น้อง จนบ่มีเวลาได้ลงคลิปเนาะ มาแต่เกียมอยู่กับงาน มาแต่ขายของ ทำของขาย ก็ขอโทษขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ ที่บ่ได้ลงคลิปให้เบิ่ง ที่บ่ได้ลงคลิปให้ชม ก็ขอโทษหลายๆ เด้อจ้า FC ทุกคนเนาะ ก็ฝากเป็นกำลังใจ ฝากกดติดตามให้สาวหล้าแหน่เด้อ ก็ยังคิดฮอดคิดถึงพ่อแม่คือเก่าเนาะ มากลับมาเป็นกำลังใจให้สาวหล้าแหน่เด้อจ้า อย่าฟ้าวหนีสาวหล้าไปทางใดเด้อจ้า สาวหล้าบ่ได้ลงคลิปให้เบิ่งหลายมื้อก็ขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อพี่น้องเด้อ กลับมาทำงานปกติแล้วจ้า กลับมาขายของปกติแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ตอนนี้สาวหล้ากะกำลังมาเฮ็ดหมูแดดเดียวขายพี่น้อง มาโอ้ลมทักทายกันได้นะคะทุกคน อย่าฟ้าวหนีสาวหล้าไปทางใดเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาเป็นกำลังใจให้สาวหล้าแหน่เด้อจ้า มาอยู่เคียงข้างสาวหล้าแหน่พ่อแม่พี่น้อง สาวหล้าก็ บ่เห็น บ่ได้ลงคลิป แต่ บ่มีคนติดตาม สาวหล้าก็บ่มีกำลังใจเด้พี่น้อง ก็ขอโทษเด้อที่บ่ได้ลงคลิปพี่น้อง ก็เลยบ่มีคนเข้ามาติดตามเนาะ แต่สาวหล้าลงไปนี่ก็ขอฝาก เข้ามาติดตาม ใครที่เข้ามาฮับเบิ่งฮับชมคลิปสาวหล้าก็อย่าลืมกด ติดตาม กดแชร์ กดเป็นกำลังใจให้สาวหล้าแหน่เด้อจ้า กดกระดิ่ง กดแชร์เนาะ กดติดตาม ซับสไครบ์ให้สาวหล้าแหน่เด้อจ้า เพื่อได้แจ้งเตือนคลิปต่อๆ ไปจ้า บัดนี้สาวหล้าก็สิมาลงตลอดเลยพี่น้อง กลับมาลงคลิปตลอดเนาะ ให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่ง ว่าการ ใช้ชีวิตการอยู่กินของสาวหล้าเป็นจั่งใด มาเด้อจ้า มาเด้อจ้า พ่อแม่พี่น้องจ้า มาเป็นกำลังใจให้สาวหล้าแหน่เด้อ สวัสดีเด้อจ้า สบายดีเด้อ สาวหล้าขอโทษเด้อที่ห่างหายกันไปดนเนาะ บ่ได้ลงคลิปเนาะ ฝากกด ติดตาม กดไลค์เป็นกำลังใจให้สาวหล้าแหน่เด้อจ้า ไผที่แวะเข้ามาฮับเบิ่งฮับชมคลิปสาวหล้ากันเนาะ ฝากแหน่เด้อพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้ก็สาวหล้าก็กำลังตัดน้ำมันอยู่เนาะ กำลังตัดน้ำมันสันคออยู่พี่น้อง กำลังกรีด หมูแดดเดียวอยู่เนาะ กรีดน้ำมันหมูอยู่จ้า เดี๋ยวมาฮอดขั้นตอนตัดเนื้อแล้วสาวหล้าสิเอามาให้เบิ่งเด้อจ้า อันนี้ยังเป็นน้ำมันตรงสันคออยู่พี่น้อง น้ำมันสันคอเนาะ สาวหล้าก็สิกรีดเป็นเส้นแบบนี้แหละพี่น้อง กรีดเป็นเส้นอย่างนี้ แล้วเฮาก็สิมา เฮ็ด ห้อยๆ เนาะ ห้อยเป็นไม้ ห้อยๆ ห้อย เดี๋ยวสาวหล้าสิมาห้อยให้เบิ่งพี่น้อง มาเสียบหรือว่ามาห้อยเนาะ บ้านสาวหล้าเอิ้นห้อยเด้อพี่น้องเด้อ มาเสียบเนาะ เสียบเป็นเส้นๆ หั้นแหละพี่น้อง เดี๋ยวตอนนี้ยังตัดน้ำมันอยู่ เดี๋ยวตัดเนื้อสาวหล้าสิเอามาให้เบิ่งตอนตัดเนื้อเด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้สาวหล้าขอไปตัดน้ำมันก่อน ฮอดขั้นตอนเนื้อเดี๋ยวสาวหล้าเอาให้เบิ่งพี่น้อง มาพี่น้อง บัดนี้มาถึงขั้นตอนการตัดเนื้อเลยเนาะ การตัดเนื้อแล้วพี่น้อง หลังจากที่สาวหล้าตัดน้ำมันแล้วเนาะ เฮาก็มาตัดเนื้อพี่น้อง นี่ตัดเป็นเส้นประมาณนี้แหละ หลังจากนั้นเฮาก็ เบิ่งสาวหล้าสิเอาให้เบิ่ง นี่ หลังจากนั้นเฮาก็สิมาตัดเนื้อแล้ว แล้วก็มาเสียบพี่น้อง เบิ่งขั้นตอนการตัดเนื้อเด้อพี่น้องเด้อ บัดนี้เด้อ ทำหมูแดดเดียวพี่น้อง เฮ็ดหมูแดดเดียวขายเนาะ นี่พี่น้อง กะสิประมาณ ตัดประมาณนี้แหละ หมูแดดเดียวพี่น้อง นี่คืองานของสาวหล้าเนาะ งานของสาวหล้าพี่น้อง ตัดอยู่หมดมื้อหมดเว็นนี่แหละพี่น้อง สาวหล้านั่งตัดคนเดียวเนาะ ตัดไปเรื่อยๆ พี่น้องเอ้ย ตัดไปเรื่อยๆ เนาะ ตัดเป็นเส้น หมูแดดเดียว ทำหมูแดดเดียวขาย ใครสนใจกะทักสั่งซื้อได้เด้อพี่น้องเด้อ เนาะ เนื้อหมูสวยงามพี่น้อง เนื้อหมูนี่ก็สวยงาม สะอาด ถูกหลักอนามัยเด้อพี่น้องเด้อ แต่กะอย่าคิดว่าสาวหล้าบ่ใส่สบมือแล้วสิบ่สะอาดเด้อพี่น้อง เพราะว่าถุงมือสาวหล้ามันขาดเนาะ ถุงมือขาด ถุงมือหมดพี่น้อง สาวหล้าก็เลยมื้อนี้บ่ได้ใส่ แต่กะสะอาดดีพี่น้องเอ้ย มาถึงขั้นตอนการตัดเนื้อ เนื้อเส้นบักยาวๆ หนึ่งพี่น้อง เส้นสวยงาม ยาว เดี๋ยวฮอดตอนที่สาวหล้าเสียบ สาวหล้าสิเอาให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้ก็ตัดเนื้อไปเรื่อยๆ หลังจากที่ตัดแล้วเราก็จะไปหมักเนาะ ไปหมักมื้อหนึ่งพี่น้อง แล้วจึงได้ออกไปทอดขายเนาะ เนื้อหมูงามๆ พี่น้อง หมูเกรดเอเลยพี่น้องเอ้ย เนื้อหมูเกรดเอเลย เนื้อหมูเกรดเอเนาะ เนื้อหมูสวยงามพี่น้องเอ้ย ฝากแหน่เด้อพี่น้องเอ้ย ใผที่เข้ามาหาเบิ่งหาชมคลิปสาวหล้ากะฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้สาวหล้าแหน่เด้อจ้า ตอนนี้มาฮอดขั้นตอนการตัดเนื้อเนาะ สาวหล้าจะตัดน้ำมันก่อน ตัดน้ำมันสันคอก่อนพี่น้อง ตัดน้ำมันสันคอแล้วเฮากะมาตัดเนื้อ หลังจากที่ว่าตัดน้ำมันสันคอเนาะ แล้วก็หมักน้ำมันสันคอแล้ว แล้วก็มาตัดเนื้อลงพี่น้อง ตัดเนื้อแล้วเฮาก็จะมาหมักอีก หมักแล้วเฮาค่อยไปเสียบเนาะ หลายขั้นตอนพี่น้องเอ้ย เพื่อสิได้เงินแต่ละบาทแต่ละกีบแต่ละบาทเนาะ การหาเงินยุ่งยากพี่น้อง เนื้อหมูสวยๆ พี่น้องเอ้ย มีแต่เนื้อหมูสวยๆ งามๆ งาม ใครสนใจทักได้เด้อพี่น้องเด้อ หรือว่าคอมเมนต์ใต้คอมเมนต์ก็ได้เด้อ สาวหล้ามีจัดส่งขายให้ได้พี่น้อง ใครอยากเอาไปลองกินลองซิมเบิ่งเนาะ หรือว่าใครอยากมาฮับไปขายต่อก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ สาวหล้าสิจัดให้หมดทุกอย่างเลยพี่น้อง ใครสนใจทักคอมเมนต์ได้เด้อ ทำเนื้อหมูแดดเดียวจ้า ทำเนื้อหมูแดดเดียวขายเด้อพี่น้องเด้อ เนื้อสวยงาม เนื้อหมูเกรดเอเลยพี่น้องเอ้ย เนื้อหมูนี่สวยงาม รับรองพี่น้อง สวยงามเลิศ ເນາະທຸກຄົນ ສາວຫຼ້າຂໍໄປຕັດໝູກ່ອນພີ່ນ້ອງ. ດຽວນີ້ສາວຫຼ້າຊິເອົາໃຫ້ເບິ່ງເນາະ ຂໍໄປ ເນີ້ຍ ສາວຫຼ້າເອົາໃຫ້ເບິ່ງ. ນີ້ເນາະທຸກຄົນ ຕອນນີ້ສາວຫຼ້າກະຕັດເປັນເນື້ອມາແບບນີ້ເນາະ. ເນື້ອໝູກະຊິປະມານນີ້ ສວຍງາມເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ເຄື່ອງກະລະມັງ ອັນຄືນ້ຳທີ່ເຮົາໝັກເນາະ. ມາທຸກຄົນ ນີ້ເນາະ ຕອນນີ້ເຮົາຕັດແລ້ວ ແລ້ວກະເຮົາກະຊິມາໝັກເດີພີ່ນ້ອງ. ສາວຫຼ້າໝັກເດີ. ນີ້ຄືເຮົາໝັກໃສ່ກະທຽມ ໃສ່ພິກໄທ ໃສ່ກະທຽມ ເຄື່ອງປຸງເນາະ. ຕອນນີ້ກໍໝັກໄວ້ຢູ່ ແລ້ວຫຼັງຈາກນັ້ນເຮົາກໍໄປສຽບພີ່ນ້ອງ. ໄປເບິ່ງຕອນສຽບໄປເລີຍເດີພີ່ນ້ອງ. ຮອດຂັ້ນຕອນການສຽບແລ້ວ ສາວຫຼ້າກໍລືມຖ່າຍໃຫ້ເບິ່ງເນາະ ລືມຖ່າຍໃຫ້ເບິ່ງພີ່ນ້ອງ. ຫຼັງຈາກໝັກແລ້ວກໍດີເດ້ <laughs> ໝັກແລ້ວ ແລ້ວກໍລືມຖ່າຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນີ້ໄດ້ສຽບແລ້ວແຫຼະພີ່ນ້ອງ ສຽບເປັນໄມ້ແບບນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ ໄມ້ລະ 10 ບາດ. ນີ້ເນາະ ລຽນສວຍງາມເລີຍ ເນື້ອໆ ຖືວ່າສຳເລັດແລ້ວເດີພີ່ນ້ອງເດີ ສຳເລັດເສັດສິ້ນແລ້ວເນາະ. ໄດ້ສຽບຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ ໝູເຕັມກະລະມັງກໍປະມານນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເຈືອດຮຽບຮ້ອຍ
ເຈືອດແລ້ວ ໂອ້ຍ.